พลาปัตตาปัจเจกานังชยังพลังอรหันตานันจเต นราคังพันธา มิ สัพพะโส
สาธุขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปีพุทธ ร้อยหกสิบแปดลำดับต่อไปนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวอวยพรให้กับพุทธศาสนิกชนผู้เข้าร่วมพิธีครับขอเรียนเชิญครับ
ประธานคณะสงฆ์ทุกรูป ด้วยความเคารพ เรียนท่านผู้มีเกียรติพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกทุกท่าน ก่อนอื่น ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กับทุกทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ผมขอน้อม นำคำอวยพรปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งโปรดประทาน เป็นพุทธศาส สุภาษิตว่า ศรัทธาสาธุปฏิทิตา แปลว่า ศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ เนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอท่านจงตั้งมั่นในศรัทธาอันประกอบด้วยปัญญาเพื่อความเจริญสำเร็จทุกประการเทอญ ขออำนวยพรสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกล มหาสังฆราช สังฆปรินายก วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และในวันนี้วาระขึ้นวิถีปีใหม่ ที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมพิธีสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ในวันนี้ ผมขอให้ท่านทั้งหลายได้รู้ว่าการสวดมนต์มีอานิสงส์ที่ทรงพลานุภาพ ช่วยสร้างจิตใจให้เกิดกุศล จนก่อให้เกิดความเป็นสุข เป็นการช่วยสร้างพลังอำนาจทางจิตใจ ให้มีสติ สมาธิ ปัญญา และพินิจพิเคราะห์ถึงสิ่งต่างๆ อันจะนำไปสู่การคลี่คลายได้ทุกปัญหา การน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ย่อมเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ในการเฉลิมฉลองวาระขึ้นปีใหม่นี้ ในวาระอันเป็นมงคลนี้ ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถือ โปรดอภิบาลประทานพร คุ้มครองปกปักรักษาให้ทุกๆท่าน พร้อมทั้งครอบครัวจงประสบจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ